สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องของ GaizerZero World นะครับช่องของคนชอบรีวิวนะครับที่รีวิวไปเรื่อยเปื่อยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาพบกับสินค้า สุดพิเศษนะครับรุ่น limited อีกอย่างหนึ่งของโอเดนย่านะครับซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยนะครับนั่นก็คือขนมโอเดนย่ารส spicy chili นะครับโดยมาพร้อมกับของแถมรอบนี้เป็น การ์ดพลังดราก้อนบอลนะครับในรูปแบบพิเศษเลยก็คือ Big Card ดราก้อนบอลครับเป็น Big Card ที่มีขนาดไซส์ใหญ่กว่าการ์ดปกติหลายเท่ามากนะครับโดย ในลังเนี้ยนะครับผมจะบรรจุ ขนมอยู่ทั้งหมด 4 แพ็คนะครับแพ็คละ 8 ซองรวมทั้งหมด 32 ซองด้วยกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า ในลังนี้นะครับ เราจะเปิดได้ Big Card ลายอะไรกันบ้างครับผมมาดูกันเลย ครับและคราวนี้ก็เป็นหน้าตาของผลิตภัณฑ์ขนมโอเดนย่าในรูปแบบรสชาติใหม่นะครับ Spicy Chili นะครับซึ่งข้างในแถม Big Card ดราก้อนบอลคราวนี้เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เลยครับจากเดิมที่จะเป็นซองขนมเนี่ยคราวนี้มาเป็นกล่องนะครับก็น่าจะเพื่อความสะดวกนะครับต่อการที่จะบรรจุการ์ด Big Card ซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะครับไว้ข้างใน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเราจะมาลุ้นกันเลยนะครับ เริ่มจาก แพ็คแรกนะครับ ในแต่ละแพ็คนี่ก็จะเห็นว่าเราจะมีทั้งหมด 8 กล่องด้วยกัน นะครับ ก็เป็นกล่องขนมที่มีขนาดใหญ่พอตัวเลยทีเดียวนะครับผม อันนี้นะครับหน้าตาของ กล่องขนมโอเรย่ารส spicy chili นะครับก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ บอกได้ว่าเป็น รสชาติใหม่นะครับแล้วก็ด้านหลังจะมีตัวอย่างของ Big Card นะครับบางส่วนนะครับให้ดู นะครับ เอาละครับ เราลองมาดูที่กล่องแรกกันเลยนะครับ ข้างในนะครับจะพบกับ ซองบรรจุการ์ดโอ้สวยมากครับ ซองบรรจุการ์ดนี่ ทำเหมือนกับหน้าปกของหนังสือดราก้อนบอล นะครับด้านหลังก็เป็น background สีชมพูสวยเลยนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมี ขนม นะครับโอเดย่ารส spicy chili นะครับบรรจุอยู่ในแพ็กเกจนะครับก็ ผมเองได้ลองชิมไปบ้างแล้วนะครับเห็นว่ารสชาติของแพ็กเกจคราวนี้เนี่ยจะออกไปทางเผ็ดนะครับจะเค็มๆเผ็ดๆน่าจะถูกใจสำหรับ เด็กหนวดยุค 90 นะครับที่ต้องการรสชาติที่มันเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมนะครับแต่อาจจะไม่ถูกใจเด็กเล็กเพราะว่าคราวนี้จะมีรสที่ค่อนข้างโดดไปทางเผ็ดเลยนะครับ สำหรับตัวการ์ดนะครับจะหน้าตาเป็นยังไงลองมาดูที่ซองแรกกันก่อนครับ แอบเสียดายนะครับกับการฉีกซองการ์ดที่บรรจุมาให้คราวนี้เพราะว่าโอ้ซองก็ทำมาค่อนข้างสวยมากนะครับ แล้วก็ โอ้ใหญ่พอตัวเลยทีเดียว ซองนี้ผมจะฉีกไม่นั่นก่อนละกันข้างในนะครับจะบรรจุการ์ดอยู่ทั้งหมด2ใบนะครับก็จะมีลุ้นอยู่ทั้งหมด3ระดับนะครับคือ normal rare แล้วก็ระดับ SR นะครับสำหรับซองนี้ปะดาม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่นไปครับ HR001 ครับ กล่องแรกมาเลยอะไรจะแจ็คพอตเบอร์นี้ โอ้โห ไม่ต้องลุ้นเปิดต่อเลยครับ จบครับสำหรับ การ์ดที่ มีเพียงแค่100ใบในโลกครับ HR001 ท่านเทพหยำฉาของเราครับ บรรจุอยู่ใน โอ้ลังนี้นี่เองเย้ ครับก็ โอ้โหไม่รู้จะพูดอะไรเลยครับตอนนี้คือดีใจสุดๆครับตอนแรกไม่คิดเลยว่าจะได้ถ้า พอสมัยตอนที่เป็น part 28 กับ 28.5 นี่คือไม่ได้มีลุ้นเลยครับกับการ์ดที่มีเพียงแค่100หรือ150ใบ โอ้มือสั่นเลยครับ ก็ขอบคุณครับวันนี้ที่แวะเข้ามารับชมนะครับกับ การ เปิดกล่องรีวิว ฉบับเร่งรัดนะครับสำหรับโอเดนย่าบิ๊กการ์ดดราก้อนบอลครับ วันนี้ฟินแล้วครับผมได้สุดยอดการ์ด ที่หายากมาไว้ในครอบครองครับผม ครับหลังจากที่เมื่อกี้ก็ว่าจะปิดท้ายคลิปนี้ไปแบบฟินๆไปแล้วนะครับแต่ก็ อุตส่าห์ได้แกะซองการ์ดทั้งหมดแล้วก็เลยรู้สึกอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักหน่อยนะครับว่าการ์ดที่ผมแกะได้ทั้งหมดในรอบนี้นะครับจากลังนึงเนี่ย เราได้การ์ดอะไรประมาณไหนบ้างนะครับแล้วก็หน้าตาของการ์ดระดับ normal ระดับ rare เป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นที่ผมอยากให้ดูนะครับก็คือ ซองบรรจุการ์ดที่ทำมาในรอบนี้นะครับมีทั้งหมด4ลายด้วยกันนะครับ เรียกว่าออกแบบมาได้สวยสวยแบบน่าสะสมมากเลยสำหรับซองการ์ดนะครับใครที่เป็นสาย create เนี่ยก็อาจจะเอา ซองการ์ดพวกนี้นะครับไปดัดแปลงทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ ด้านหลังก็จะมี สีที่แตกต่างกันนะครับของแต่ละซอง แล้วก็มีการระบุว่าจำนวนการ์ดนะครับ มีเป็นระดับ normal 47 แบบนะครับ rare 22 แบบ SR 21 แบบและ HR อีก 1 แบบครับผม สำหรับรอบนี้นะครับ ใครอยากเก็บให้ครบลายเนี่ยบอกเลยว่า โอ้ทางผู้จัดนี่ทำมาได้โดนใจมากครับ เพียงแค่สาย safe เนี่ยสามารถเก็บแบบ normal เพียงแค่ 47 แบบก็ได้ครบทุกลายแล้ว ถ้าเราไม่ต้องซีเรียส แบบ HR ของท่านเทพหยำฉานะครับ นี่ก็เป็นในส่วนของการ์ดคราวนี้นะครับ ที่ผมเปิดมาทั้งหมด 4 แพ็คเนี่ย ก็จะได้การ์ด R มาทั้งหมด 3 ใบด้วยกัน การ์ด R ของรอบนี้จะทำเป็นลายตัด ลายเพชรนะครับ ก็เรียกว่าทำให้ดูสวยงามมีมิติมากนะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายว่ารอบนี้ทั้ง 4 แพ็คของผมเนี่ยไม่ได้การ์ด SR มาเลยนะครับ เพราะว่าหวยไปออกที่ระดับ HR ไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีการ์ด SR มาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะมีการ์ด normal ที่ได้มานะครับ อย่าง นี่ลายสุดฮิตเลยนะครับ ทรัง vs Mega Frieza นะครับ และอีกหลากหลายลายนะครับ ซึ่ง บางลายก็ถูกนำไปทำเป็นระดับ R แล้วก็ระดับ SR ด้วยนะครับ บอกเลยครับว่ารอบนี้ Big Card ทำออกมาได้โดนใจมากจริงๆครับ สวยสวยสวยงามแทบทุกใบเลยนะครับแม้แต่ลายที่เคยเป็นลายพิเศษ ในรอบที่แถมกับ box set คราวก่อนก็มีมาเป็นระดับ normal ด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็จะขอเทียบอีกสักนิดนึงนะครับ กับอันนี้เป็น Big Card ของโอเดย่าใน Part 1 นะครับ ที่เคยออกมาเมื่อ 30 ปีที่แล้วนะครับ เทียบกันแล้วนะครับกับ Part 2 ระดับล่าสุดนะครับ ก็ ทำขนาดออกมาได้ เท่ากันนะครับ ตามนี้ครับผม โอเคครับ สุดท้ายก็ ขอบคุณจริงๆครับสำหรับคนที่ได้ติดตามชมคลิปนี้มาจนจบนะครับ รอบนี้ผม ถือว่าฟินที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสสัมผัสการ์ดที่มีเพียงแค่100ใบในโลก ท่านเทพหยำฉา HR 001นะครับโอ้ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งหนึ่งของเด็กหนวดยุค 90 เลยนะครับ ที่ได้ลุ้นการ์ด โคตร rare ขนาดนี้ <laughs> แต่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่อยากเชื่อตัวเองครับว่าโอ้จะเปิดได้ใบนี้เลยจริงๆนะครับ ตั้งแต่ ซองแรกแพ็คแรกครับ ก็หวังว่าทุกคนนะครับที่ได้ติดตามผลิตภัณฑ์โอเรนยา Big Card นะครับจะมีโอกาสได้ลุ้นการ์ดระดับ HR ใบนี้ไว้ในครอบครองเช่นเดียวกัน หรือถ้าไม่ได้นะครับก็ไม่ต้องห่วงใบอื่นๆระดับ normal rare แล้วก็ SR เนี่ยก็สวยไม่แพ้กันนะครับ ก็ขอให้ได้ใบที่ชอบกันแล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปจริงๆนะครับ ไว้มีโอกาสได้พบกันใหม่ใน คลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ